สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกับเฮาอีกแล้วเนาะค่ะครูฮักสาวอีสานเนาะมื้อนี้พิกัดเฮาเนาะค่ะอยู่จังหวัดโคราชเนาะค่ะอยู่อำเภอบัวลายเนาะอยู่บ้านฝาผนังเนาะค่ะมื้อนี้เฮามาเยี่ยมชมฟาร์มหอยของพี่สมบัติเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาขอข้อมูลเพิ่นว่าการเลี้ยงเพิ่นจั่งใดคือสิได้หอยหลายแท้แล้วก็เพิ่นเลี้ยงในบ่อนั่นบ่ได้ว่ามีหอยชนิดเดียวเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นเลี้ยงมีเทคนิคแบบใดเนาะมันจั่งอยู่นำกันได้เนาะค่ะมื้อนี้เฮาอยู่กับพี่สมบัติแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิให้พาคู่ฮักสาวอีสานไปเบิ่งหม้องเลี้ยงหอยแหน่เด้อค่ะมื้อนี้เนาะจ้ะ
ครับเดี๋ยวเบิ่งได้เลยครับตามสบายเพราะว่าผู้ใดมาเยี่ยมมายามก็เชิญมาเบิ่งได้ครับ
ค่ะ
ครับ
จ้ะเดี๋ยวพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าพี่ชื่ออิหยังค่ะ
ครับผมก็ชื่อสมบัตินามสกุลฟอกสันเทียครับก็อยู่นี่ล่ะบ้านฝาผนังตำบลเมืองพะไลอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานี่แหละครับ
ค่ะเพิ่นเลี้ยงหอยหลายเนาะ
ครับ
พอดีเฮาก็เลยอยากมาขอข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยของเพิ่นเพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆแบบธรรมดาบ่ได้แบบว่ามีค่าใช้จ่ายอิหยังคนที่บ่มีทุนหรือว่าทุนน้อยนี่ก็สามารถเลี้ยงได้คือกันเนาะค่ะเพิ่นเลี้ยงในสระเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งฝั่งทางนั้นเนาะค่ะไปเฮา
ครับไปเดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยครับนี่ครับ
จ้ะ จ้ะ ค่ะมันเฮามาอยู่หม้องที่เพิ่นเลี้ยงหอยแล้วเนาะค่ะสำหรับพี่สมบัติเนาะค่ะที่หอยที่เฮาเห็นเนาะอันนี้มีสองหอยเด้พี่น้องที่เฮาเห็นนะเดี๋ยวเฮาสิเอาให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะ
ครับอันตัวลอยๆนั่นหอยเชอรี่ครับ
ตัวลอยนี่หอยเชอรี่อันที่เพิ่นมาเกาะนี่
ครับ คือ
สิเป็นหอยจุ๊บเนาะค่ะ
ครับหอยจูบหอยขมเฮานี่ล่ะ
หอยขมบ้านเฮา
ครับอันนี้ตัวใหญ่มันสิลงไปอยู่เลิกแน่มันตัวน้อยมันสิขึ้นมาเกาะอยู่ตื้นตามธรรมชาติของเขานะ
หอย จ้ะธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้เนาะ
ตามที่เลี้ยงครับ ครับ
แต่ว่าหอยเชอรี่นี่เขาลอยขึ้นมานี่เขาลอยขึ้นมาหาอาหารบ่ค่ะ
ครับเขาลอยขึ้นมาหากินอาหารเขาสิมักลอยเขาบ่ค่อยมักจมดอกหอยเชอรี่นี่เขาสิลอยอยู่จั่งซี้ล่ะ
จ้ะ
กินอาหารกินใบไม้กินอิหยังจั่งซี้ล่ะธรรมชาติของเขาจั่งซี้ล่ะ
คือเฮาเลี้ยงสองหอยได้นี่บ่มีปัญหาเรื่องการเจริญเติบโตแม่นบ่ค่ะ
ครับบ่ได้เกี่ยวกันเลยเพราะว่าต่างคนก็ต่างตัวก็ต่างทำมาหากินกันหอยเชอรี่ก็สิกินใบไม้กินใบไม้กินผักกินหญ้าแต่พวกหอยจูบหอยขมนี่ก็สิกินขี้ไคลน้ำ
อืม จ้ะ
กินขี้ไคลน้ำจับอยู่กับพื้นดินอาจจะกินแต่ก็ธรรมชาติของเขาแบบเฮาเลี้ยงอยู่ในของธรรมชาตินะครับ
แต่ว่าเราบ่ได้ให้หัวอาหารหรือว่าอิหยังเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่ครับบ่ได้ให้เลย
เลี้ยงเป็นแบบบ้านๆธรรมชาติของเราแบบนี้เลยเนาะ
บ่ได้ เลี้ยงแบบเขาอยู่ในบึงในคลองธรรมชาติของเขาน่ะคือว่า
อืม แต่ว่าเฮาสิมีพวกเทคนิคน้อยๆ เนาะ ก็คือพวกกิ่งไม้เนาะ ที่เห็นเนาะ ที่เฮาเห็นเนาะ มีกิ่งไม้ มีล้อรถ มีกระเบื้อง มีไม้ให้เพิ่นเกาะขึ้นนำแบบนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นครับ อ๋อ ต้องธรรมชาติของเขา เขาก็อยู่จั่งซั้นล่ะ เฮาก็หามาให้เขาอยู่
จ้ะ ก็คือเฮาสร้างธรรมชาติให้เขานำ แล้วก็เฮาเลี้ยงเหมือนกับว่าให้เขาอยู่ธรรมชาติ ให้เป็นโตเขาที่สุดแม่นบ่คะ
แม่นครับ ให้แบบเขาที่สุด แบบเขาอยู่ธรรมชาติ
แล้วพี่เคยลองไปแบบว่าเลี้ยงแบบว่าอยู่ในท่อหรือว่าอยู่ในบ่ออิหยังจั่งซี้ไหมคะ
ก็เคยทดสอบมาแล้วครับ
เป็นจั่งใดพี่ผล
บ่ได้ครับ บ่ผ่าน
บ่ได้ผลเลย ก็เลย
ครับ บ่ผ่าน
มันเป็นจั่งใดคะตอนนั้น คือว่ามันบ่ผ่าน มันบ่ได้ผล มันบ่โอเคบ่
ก็คือว่าเฮาเลี้ยงไปในบ่อนี่ก็ตามเบิ่งเพิ่นเลี้ยงเนาะ เฮาก็ทดลองเลี้ยงเบิ่ง ทดลองเลี้ยงเบิ่งเพิ่นนี่ เพราะว่าพอเลี้ยงไปบ่กี่มื้อน้ำก็เสีย
จ้ะ
พอน้ำก็เสีย เฮาก็ลองให้อาหารคือเขาล่ะ
จ้ะ
คันบ่ให้อาหารเขาก็บ่มีกินเนาะ
เออ แม่น เพราะว่าเขาอยู่ในเขตจำกัดเนาะค่ะ
นั่นล่ะ ก็ให้อาหารเขา พอให้อาหารเขาที่นี่ก็ น้ำก็มีการเสีย พอเฮาถ่ายน้ำออกไปปุ๊บนี่ ถ่ายน้ำออกไปมันก็สิเป็นแบบว่า จากน้ำเขาเคยอยู่ธรรมดากลายเป็นน้ำใส
จ้ะ
เขาก็สิปรับสภาพบ่ทัน
ก็คือเขา คือแบบว่าเขาเคยอยู่ธรรมชาติแบบนี้ ปรับตัวบ่ทันเขาก็ตายเนาะ
ครับ เขาก็ตาย เขาก็บ่อยู่ เขาสิค่อยตายไปทีละตัวสองตัวตามความแข็งแรงของเขานั่นล่ะ
จ้ะ
ตัวใดอ่อนแอเขาก็ตายก่อนจั่งซี้ ก็ลองเลี้ยงเบิ่งแล้วก็ไปบ่ไหว
จ้ะ
ก็เลยเอามาลงเลี้ยงในบ่อในอันนี้ล่ะ
จ้ะ
นี่ก็ออกลูกได้หลาย นี่เบิ่งนี่ตัวน้อยๆ นี่ นี่ลูกเขาเกาะเต็มนี่ เขาออกลูกมานี่ นี่มีซุ้มตัวน้อยๆ ก็อยู่เลาะนำขี้ดินนำหยังนี่ อันน้อยๆ จั่งซั้น ก็สิจับขึ้นมา มันก็หลายเต็มพื้นล่ะ
จ้ะ อันนี้คือ
ครับ
เขาออกลูกเป็นโตแม่นบ่คะสำหรับหอยจุ๊บ
ออกลูกเป็นโต
หอยขมบ้านเฮาเนาะ
ครับ คันสิว่าตัวน้อยกับตัวใหญ่นี่ เฮาสังเกตเบิ่งดีๆ ตัวน้อยเฮาสิหลายกว่าตัวใหญ่อีก
อ๋อ
เพราะว่ามันจับนำพื้นดินนำพื้นอิหยังเต็มอยู่ตัวน้อย
จ้ะ
มัน
เขามีตัวผู้ตัวเมียบ่จ้ะ
ก็ตามที่ผมได้ยินเพิ่นว่าก็มีตัวผู้ตัวเมียในตัวเดียวกัน อันนี้ผมก็ยังก็เชื่ออยู่ดอก เพราะว่าผมจับขึ้นมาเบิ่งตัวใดมันก็มีไข่ทุกตัว
อ๋อค่ะ ทั้งหอยเชอรี่นี่ก็เป็นแบบเดียวกันแม่นบ่คะ
ครับ น่าจะเป็นแบบเดียวกัน เพราะจับมาเบิ่งเห็นเขาผสมพันธุ์กันอยู่ แต่ว่าลองเอามาทุบเบิ่ง เฮาเอาทุบให้แบบว่าให้ปลาไหลให้หยังกิน มันก็มีไข่
ไข่ในท้องเขาแม่นบ่คะ
นั่นล่ะ ไข่ในท้องเขา
แต่ว่าเขาก็สิมีออกมาไข่เป็นแบบนั้นเนาะค่ะสำหรับหอยเชอรี่เนาะ
ครับ ครับ
นี่เนาะไข่
ครับ นี่ล่ะไข่ของเขา
ไข่ของเขานี่
อันสีชมพูนี่คือเขาไข่ใหม่ๆ
จ้ะ
ถ้าไข่ประมาณจักไอ้ ประมาณจักสิเริ่มแต่ 7-8 มื้อไป เขาสิเริ่มเป็นสีนวล สีอันเริ่มเป็นสีไข่ อันนั้นเขาเริ่มสิแตก เริ่มสิฟักตัวออกแล้วครับ
จ้ะ
เขาก็จะ
เขาไข่บ่โดนแม่นบ่ค่ะ หอยเชอรี่ นี่ที่สังเกตเห็นเบิ่งเป็น
อันนั้น อันนี้นี่คือเขาอันพร้อมที่จะแตกลงไป คันแม่นเขาหลุดแตกลงไป อันไข่ทางนอกก็สิ อันนี้รู้สึกว่ามันสิเป็นไข่เฟานี่พุ้น มันอันนั่นนี่ เขาอันตกลงไปใส่น้ำที่นี่มันก็สิเปื่อย
จ้ะ
พอเปื่อยตัวเขาสิอยู่ทางใน มันสิหุ้มตัวเขาอยู่ อันสีนี่นะ
จ้ะแต่ว่าถ้าไข่แบบนี้เลย
ครับ
เฮายังลงน้ำบ่ได้แม่นบ่จ้ะ
ครับ ลงน้ำก็คือเสีย เพราะว่าไข่ใหม่อันนี้
จ้ะ เฮาต้อง คือเขาไข่มันหนีน้ำอยู่แล้วเนาะ ตามธรรมชาติของเขา
ครับ เนาะ เขาไข่อัน
พอยามนั้นก็มันก็สิร่วงลงน้ำเองแม่นบ่
ครับ จ้ะ ตามธรรมชาติของเขาฮอดครบกำหนดมื้อตั้งแต่ 7 มื้อฮอด 10 มื้อ
จ้ะ
กว่าเขาสิหล่นลงน้ำเบิดก็สิประมาณจะเกือบ 20 มื้อแล้วกว่าเขาสิเบิดนะ ต่อละหัง
จ้ะ เพราะว่ามันก็หล่นบ่พร้อมกันเนาะ
ครับ มันสิหล่นบ่พร้อมกัน มันหล่นลงไปเรื่อย
จ้ะ นำฝั่ง
แล้วแต่
นำฝั่งสานี่ก็มีไข่อยู่ตลอดเด้
ครับ ไข่อันนี่คือว่าหอยผมไปเอาไข่มันมาเพาะ ตัวมันก็เลยน้อย บ่มีตัวใหญ่
จ้ะ
คันเฮาเอาตัวใหญ่มาเพาะ ตัวใหญ่นี่มันสิไข่หลาย ตัวใหญ่
จ้ะ
ไข่หลายกว่าตัวน้อยนี่ประมาณสี่เที่ยห้าเที่ย ไข่ตัวใหญ่มันสิยาวประมาณนั่นนิ้วมือหนึ่งพุ้นล่ะ
จ้ะ
แต่นี่ตัวน้อยมันสิไข่น้อยๆจังซี่ล่ะ แต่ว่าตัวเท่าเหรียญบาทก็ไข่แล้ว หอยเชอรี่
ครับ
ปลาก็มีครับ ปลาก็มีทั้งปลาทั้งกบ
เออ สังเกตเห็นอยู่ มีบ่อนนะ เฮาเหลียวเบิ่ง ตอนแรกเฮาคิดว่าแม่นปลา เอาเบิ่งไปเบิ่งมากบ นี่ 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 กบ
กบ
<laughs> เพิ่นเลี้ยงกบนำ แล้วก็เลี้ยงปลานำ สองตัวเด้พี่น้อง นี่ สังเกตเบิ่ง กบเฮาก็บ่ได้ให้อาหารอีหยังแม่นบ่คะ
บ่ครับ เพิ่นก็เอามาปล่อยไว้นำกันไปเลย
โอ้ อยู่กับธรรมชาติเลย
คือเนาะ ทุกอย่างคือว่าเฮ็ดแบบว่าบ่ได้เพิ่มทุนเลยนะ
จ้ะ
คือว่าเอามาลงมาเลี้ยงแล้ว เฮาคือว่าเฮาบ่ได้ให้อาหารอีหยังเขาจักอย่าง แบบว่าเลี้ยงแบบ
ธรรมชาติไปเลย
ธรรมชาติไปเลย
มีกิ่งไม้ มีใบไม้ เฮาก็โยนให้ไป เพราะว่าอยู่ในสวนเฮาก็มีอยู่แล้วเนาะ โอ้ ถือว่าดีเลยแบบนี้เนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดเนาะ สนใจเนาะ อยากเลี้ยงแบบนี้ เพิ่นถือว่าประสบความสำเร็จเด้อค่ะ เพราะว่าเฮามาเบิ่งแล้ว หอยก็หลาย กบก็มี ปลาก็อยู่ทางใน ผักคันจงคันจ่อง เพิ่นก็ปลูกข้าวไปนำเนาะค่ะ
ครับ
พี่เริ่มจั่งใด พี่จั่งได้มาเลี้ยงหอยแบบนี้ พี่เอาพันธุ์มาแต่ไส
ก็พันธุ์ที่แรกก็เริ่มหัดทดลองเลี้ยงในบ่อเนาะ
จ้ะ
ไปซื้อเพิ่นมาก็เบิดหลายพันอยู่
จ้ะ
ตาย ค่อยตายลง ตายลง บ่ประสบผลสำเร็จ แต่ว่าอันที่ผลสำเร็จนี่คือไปหางมมา ก็เรียกว่าอันผลสำเร็จนี่คือของฟรี แต่ว่าอันที่ การที่ไปซื้อเพิ่นมานี่คืออัน
คือแบบว่าถ้าซื้อเพิ่นมานี่มันบ่ได้ผล บ่รู้ว่าหอยที่เฮาซื้อมาเนี่ยเพิ่นผ่านการล้างการนั่นการนี่มาจักมื้อแล้วเนาะ มันอาจสิแบบว่าชอกช้ำมาแหน่ อาจสิบ่สมบูรณ์แหน่ บ่คือเฮาได้มาธรรมชาติ แล้วก็มาอยู่ในแบบธรรมชาติ แต่ว่าเฮาจำกัดบริเวณให้เขาอยู่แบบนี้เนาะค่ะ
ครับ
พี่เพิ่นก็สิล้อมเป็นผ้าเขียวแบบนี้ บ่ให้กบเนาะ
ครับ บ่ให้กบออก แต่ว่าเฮ็ดให้กบเข้าได้อยู่เด้
กบเข้าได้อยู่
เฮาเฮ็ดแบบงาแบบไสจังซี้นะ กบตัวที่เข้ามาเข้าได้ แต่ว่ากบตัวออกออกบ่ได้
อ๋อ แบบใดจ้ะ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แบบเป็นอัน แบบเป็นมุมนั่น กบมัน อ๋อ โดดเข้ามาแล้วมันสิพยายามเข้ามาหาหม่องเข้า มันก็สิ
จ้ะ คือเขาเข้าได้แต่ว่าออกบ่ได้เนาะ
ครับ ค่ะ ตัวทางนอกเข้ามาได้ แต่ตัวทางในออกไปบ่ได้
แบบนั้นแม่นบ่ค่ะ
นี่เดี๋ยวสิเบิ่งอัน
จ้ะ นี่บ่
นี่นะ แบบกบมันอัน
จ้ะ
นี่ล่ะ กบมันมากระโดดมา มันหาหม่องเข้ามาแล้วมันก็มาถึงตรงนี้ มันก็สิหมุนเข้ามาจังซี้นะ
อ๋อ เฮ็ดป่อง
ครับ เฮ็ดป่องไว้ เฮ็ดงาไว้หลายอัน แถวทางพุ้นก็เฮ็ดไว้หลายอันอยู่
ครับ เว้าง่ายๆ คือเฮ็ดป่องไว้ถ้าให้เขาเข้าเนาะ
นั่นล่ะ แต่ว่าตัวออกมันก็สิออกบ่ได้ เพราะว่ามันสิเป็นงาแคบๆ จังซี้นะ
จ้ะ
ก็เข้ามาหลายเด้อล่ะ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งก็ได้
กบธรรมชาติเข้ามา
นั่นล่ะ
กบก็ได้ขายเบิ่ง เห็น ขาย ลอยอยู่พุ้น <laughs> เห็น
พุ้นนะ ลอยอยู่ พุ้นน่ะ เนี่ยเบิ่งใกล้ๆ พุ้น
จ้ะ
พุ้นน่ะ สองสามตัวอยู่พุ้น
จ้ะ
มีอยู่ทั่วล่ะกบก็ได้ครับ ไก่ก็มี ไก่ก็ฮ้องเต็มคอกเลย
เลี้ยงโดนปานใดค่ะ จั่งได้จับขายพี่
อันใดกบบ่
อันหอยนี่จ้ะ
โอ้ ก็จับขายไปเรื่อยแหละ เฮาเอามางมมาจากของธรรมชาติมันก็โตใหญ่อยู่แล้ว
พี่เลี้ยงได้โดนปานใดแล้วจ้ะ
ก็เริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่ต้นปี ขุดสระมา ก็บ่แม่นต้นปี เริ่มเข้าหน้าฝน
ช่วงหน้าฝนว่างหั้นนี่
นั่นล่ะ เลี้ยงช่วงหน้าฝน
คือเฮาเก็บมาธรรมชาติมาปล่อย พอมันใหญ่เฮาก็จับขาย แต่ว่าคือโตใหญ่เฮาใหญ่เร็วเท่าใดเฮาก็จับขายได้เร็วแม่นบ่
นั่นล่ะ จับขายได้เร็ว โตสิคัดเอาเฉพาะโตใหญ่สุดไปขาย
จ้ะ
เพราะโตกลางๆ นี่เฮาจะปล่อยให้เขาออกลูกให้จักรุ่นสองรุ่นก่อน
จ้ะ ที่เพิ่นทิ้งให้เนาะค่ะ ที่เฮาเห็นก็สิมีกิ่งไอ้บักพร้าว อันเขาเอิ้นว่าทางบักพร้าวเนาะ แล้วก็มีพวกขอนไม้จั่งซี้นะพี่น้อง ที่เขาจะอยู่เกาะแบบนี้เนาะ สำหรับหอยจุ๊บ หอยเชอรี่เนี่ย ถ้าสังเกตเห็นเนาะ เพิ่นก็สิอยู่นำ
ก็มีหยังก็จับโยนลงให้เขาเบิด
นำเศษใบไม้จั่งซี้ พี่น้องนี่แบบนี้
นี่นะ เบิ่ง ก็มีอันจั่งซี้ เฮาก็มีหยังก็เรียกว่าเอาลงไปให้เขาเบิดทุกอย่างนั่นล่ะ บ่ว่ามีหยังทั้งนั้นครับ
นี่ก็สิเป็นหอยที่เขาเกาะอยู่ เขาสิมักนำเกาะแบบไม้แห้งเนาะค่ะ สำหรับหอยจุ๊บ แต่ว่าสำหรับไม้เป็นนี่ หอยเชอรี่เขาสิกิน
ครับ เอาโยนให้ทั้งอันไม้เป็นทั้งอันไม้สดนั่นน่ะ เขาสิเกาะเบิด
เขาสิกินพวกเปลือกพวกหยังเนาะ
นี่สังเกตเบิ่งตัวใหญ่ๆ เนี่ย เขาสิลงไปอยู่เลิกแน่ หอยจุ๊บธรรมชาติของเขา ตัวน้อยๆ เขาสิอยู่เลาะตื้นๆ ครับ
เวลาจับ เฮาจับให้เพิ่นนี่ เฮาสอนเอาอะพี่ วิธีการจับ
อันยกไม้ขึ้นมาเลยครับ
อ๋อ ยกไม้แล้วเฮาก็เก็บเอา
ครับ ยกไม้เลาะข้างฝั่งล่ะ เพราะว่าเฮาบ่ต้องลงไปกวนน้ำ
ถ้ากวนน้ำมันก็สิเป็นเหมือนการรบกวนหอยเขาเนาะ
นี่เวลาคนสิซื้อเฮาก็มา เฮาก็ยกขึ้นไปเทื่อละอัน เฮาก็ลูบ เฮาก็ลูบ ลูบออกไปให้เขาสิ เฮายกขึ้นมา เฮาก็มือลูบเอา ลูบออกไปให้เขา
จ้ะ
เมื่อก่อนก็เลือกไปขายแต่ตัวใหญ่ แต่เดี๋ยวนี้
เขาก็รับเหมือนว่าเดี๋ยวนี้ขายดี ขายบ่หวาดบ่ไหวแล้วจ้ะ
ขายดี
ขายจนเพิ่นบอกว่า อย่าฟ้าวเด้อ อย่าฟ้าวติดต่อมาเด้อ เพิ่นบอกว่า
ครับ จั่งซี้เนาะ ทางไกลก็อย่าฟ้าวติดต่อมา เพราะว่าบ่ได้ขายให้ทางไกล เพิ่นก็สั่งไว้ก็บ่ทันขายครับ
จ้ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สิเอาไปเลี้ยงแบบธรรมชาติแบบนี้เนาะ เพิ่นก็มีให้อยู่ เพราะว่าเพิ่นอยากให้พี่น้องได้ไปศึกษาคือกัน
ครับ คันมาเยี่ยมมาชมมาศึกษาก็มีให้ได้อยู่ครับ
ค่ะ มื้อนี้เนาะ เฮาก็ได้มาเบิ่งการเลี้ยงเนาะ เลี้ยงบ่ยากเลยสำหรับคนที่บ่มีทุนเนาะ แต่ว่าก็คือคุณต้องมีสระน้ำแบบนี้เนาะ ถึงจะเลี้ยงได้
ครับ
แต่ว่าสำหรับพี่สมบัติที่เพิ่นเลี้ยงน่ะ เพิ่นจะบ่แนะนำให้เลี้ยงเป็นในวงท่อหรือว่าเป็นบ่อที่เป็นซีเมนต์เนาะ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงแล้วมันบ่โอเค แล้วก็บ่ประสบความสำเร็จ
บ่ประสบผลสำเร็จ
แล้วก็เพิ่นก็บ่อยากแนะนำให้ซื้อหอยตลาดเนาะ
ครับ
มาเลี้ยง อยากให้ได้ของที่มันเป็นธรรมชาติ แล้วก็มาปล่อยธรรมชาติ
ครับ ไปจับมาจากสดๆเลยจั่งซั้นนะ แฮ่งดี
ครับ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าแม่ค้าที่เอามาขายให้เฮาเพิ่นรับหอยมาจากไส แล้วก็ถิ่นเดิมที่เพิ่นอยู่น่ะมันเป็นแบบใดเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาฝากให้พี่สมบัติเนาะ ได้ฝากเบิ่ง ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากได้ความรู้ อยากได้มาเยี่ยมมายามถึงสวนถึงหม่อง อยากได้วิธีการเลี้ยงแบบเต็มๆรูปแบบคือเฮาแบบนี้ก็เดี๋ยวให้พี่สมบัติเพิ่นฝากที่อยู่ ชื่อ แล้วก็เบอร์โทรเนาะค่ะ
ครับ ก็ที่อยู่ก็นี่ล่ะ ก็ชื่อสมบัติ ฟอกสันเทียล่ะ แต่ว่าก็ <coughs> คันอันอยากรู้ก็เข้าไปเบิ่งอยู่ในอัน
ช่องยูทูบ
ช่องเนาะ ยูทูบก็ได้ เพราะว่าอยู่ในนั้นสิมีเบิดครับ เอาอย่างแบบง่ายๆ เบิ่งในช่องวิถีคนขยันสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่ครับ เบิ่งในนั้นแหละครับ คือว่ามีเบิดทุกอย่างทุกแนว ตั้งแต่การเริ่มต้นเลี้ยง ตั้งแต่เริ่มต้นออกมาแล้วก็การออกลูก ว่าหอยออกลูกแล้ววิธีการเลี้ยงจั่งใดจั่งใด เลาะไอ้ระบบสระ ระบบน้ำสิเฮ็ดแบบใดครับ
ค่ะ
ก็ฝากติดตามตรงนั้นแหละครับ ถ้าอยากรู้ครับ
ค่ะ แล้วก็มีที่อยู่เนาะค่ะ ครับ ที่พี่น้องท่านใดเพิ่นอยากมาเยี่ยมชมสวน แล้วเพิ่นอยากเอารูปแบบนี้ไปเฮ็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวเชิญให้พี่ฝากที่อยู่ไว้นำแหน่ค่ะกับเบอร์โทร
ครับที่อยู่เนาะ ก็บ้านฝาผนัง ตำบลเมืองพะไล อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา เบอร์โทรก็ 098 076375 ครับ
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวก็พี่เฮาพากันเบิ่งเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ กับการเลี้ยงหอยเนาะ มื้อนี้ก็ได้ความรู้หลายเลยสำหรับการเลี้ยงหอย บางสิ่งบางอย่างที่เฮาฮู้มา มันก็บ่แม่นความจริงจากที่เกษตรกรที่เพิ่นเลี้ยงแล้วเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้เพิ่นเลี้ยงได้จริง แล้วก็เพิ่นบ่ได้บอกว่าเลี้ยงในแบบใดดีหรือบ่ดี แต่ว่านี่เพิ่นลองแล้วว่า
ครับ
ส่วนที่เพิ่นเลี้ยงมาแต่ก่อนนี่มันบ่ดี แต่แบบธรรมชาตินี่คือได้ดี ได้ขาย ได้ขายจนบ่พอขายพู้นล่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณเนาะค่ะ พี่สมบัติเนาะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่างๆก็มาเยี่ยมมายามกันใหม่
ค่ะ ค่ะ ก็สิได้มาเยี่ยมมายามอยู่แถวๆนี้หลายมื้ออยู่เนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งหอยเชอรี่กับหอยขม หอยจุ๊บเฮาเนาะ เลี้ยงนำกันได้ เฮา
เลี้ยงกบนำกันก็ได้เด้อครับ
จ้ะ เฮาบ่ได้แยกบ่อเนาะ
ครับ
ก็ฝากให้พี่น้องได้ติดตามเนาะ ช่องของเฮาเนาะ คู่ฮักสาวอีสาน แล้วก็ช่องของพี่สมบัติเนาะค่ะ วิถีคนขยันสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่เนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ